พาไปดูอาคารนี่ครับอาคาร ภายใน เนี่ย ก็เก่าแล้วล่ะ บันไดก็ชำรุด นี่ไงครับ พามาดูอาคารภายในด้านในนะท่านผู้ชม ก็จะ นี่ มันเก่าแล้วนะ ชำรุดทรุดโทรมเก่ามากเลยอันนี้ภายในนะครับ ก็จะ สภาพก็ได้เวลาเนาะต้องรื้อต้องถอน นะ อาคารมันโทรมผุแล้วแหละ <coughs> มันผุพังหมดละ นี่แต่ละห้องละห้อง อันนี้ชั้นสองนะท่านผู้ชม เนี่ย เนี่ยก็คือ ภายในก็เป็นร่องเป็นรู คือผุ มากแล้วล่ะ สภาพ ก็ ทรุดโทรมตาม ระยะการใช้งานของอาคาร เนี่ยด้านบนฝ้าก็แตกเป็นธรรมดาของ อายุการใช้งานของอาคารไม้เนาะหลังไม้ ทางทีมคณะครูก็ผอ.ต่างๆก็ นำทีม ปรึกษาหารือ กรรมการ เจ้าหน้าที่นี่ครับแต่ละห้องละห้องก็จะประมาณนี้ ก็ผุพังสมมาพาควรแก่อายุ นะครับก็จะ สมมาพาควรในการใช้งานอาคารมา ทรุดโทรมตามกาลเวลาเนาะก็ได้เวลา <coughs> ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงรื้อถอน <coughs> ปีนี้ก็น้ำท่วมด้วยนะท่านผู้ชม น้ำท่วม ส่วนอาคารนั้นก็อาคาร ยังดูสวยงาม ใหม่เอี่ยม ก็ไม่เชิงเอี่ยมหรอกเนาะก็คือ อาคารใช้งานได้อยู่พอสมบูรณ์ในนั้นล่ะ อืมนี่ครับบริเวณ แต่ละ ด้านนู้นก็จะเป็นโดม สำหรับ อืม ให้นักเรียนเข้าแถว เสาธงนี่ครับ บริเวณอาคาร อืม นี่ก็กำลังรื้อ แสดงว่า แสดงว่าตอนรื้อเขาเขาให้ไออุปกรณ์เหล่านี้สมบูรณ์แบบที่สุดเนาะแม่นะใช่ไหม คือต้องให้ไอพวกเหล่านี้สมบูรณ์ที่สุดแม่นะ แกะถอดออกมาเลยเนาะนั่นอ่ะอ๋อถอดเลย อ๋อ
ลองนี่เป็น
ใช้งานได้ต่อไปเนาะอืม คือ
มันใช้งานได้หมด
อ๋อ
ก็ไปได้ก็สั่งสีนะ
อืมอืม
ยังอูระลิวนะ
แล้วก็เลย
แผ่นสันไทย
เป็นสันไทย เออ ให้ได้วัสดุให้สมบูรณ์ที่สุด เพื่อจะใช้งานต่อเอาไปขายได้อีก เป็นสันไทย นี่ก็ด้านล่าง น้ำท่วมนะครับปีนี้ดูสิ ผุพังหมดแล้วแหละนะครับดูสิ มันเสื่อมสภาพเสื่อมโทรมตาม อายุการใช้งานนะครับท่านผู้ชม นี่คือ เนี่ยร่องรอยการน้ำท่วมเมื่อปีนี้ปีที่แล้วสิเนาะ ท่วม น้ำท่วม มาถึงภายในเลย เสียหายหมด โดนน้ำท่วมด้วยแล้วก็น้ำขังไว้เป็นเดือน อยู่เดือนเดือนเป็นเดือนเดือนก็ทำให้ อาคารก็เสื่อมเสียหาย ตาม ที่มันโดนผลกระทบในน้ำท่วมด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็อายุของปูน ก็เสื่อมโทรม หมดสมัย ดังที่ท่านเห็นในภาพ นี่คือ อาคารหลัง เก่านะครับ นี่ครับ เป็นอาคารที่โดนน้ำท่วมด้วยนะครับ นี่ ตัวให้เด็กๆถ่ายเป็นที่ระลึกเอาไว้ ถ่ายรูปเก็บไว้ ว่านี่แหละคืออาคาร เนี่ยเขาจะรวมเด็กให้เด็กเรียนถ่ายรูป ไว้
ยืนยืนยืนตอนนอนยืนใครที่ใส่หมวกเอาหมวกลงหน่อยลูก
ภูผา
ถอดถอดเสื้อแขนยาวยาวออก แน่มองยืดตัวตรง ลักติกาล่ะ ลักติกา มา ไม่มามานั่งเผื่อได้ มามา มานั่งเผื่อเขาตัดรูปไว้เกษียณ เขาตัดสี่คนไว้งานเกษียณ ก็ก็ไม่มาเกษียณมานั่งตรงนี้ ถ้าถึงตอนนั้นจำรูปนี้ได้ ตอนนั้นก็ต้อง เอาดูกล้องยิ้มด้วย มองกล้องมองกล้อง
นี่ บรรยากาศตอนที่ คุณครู ทีมงานนักเรียน ถ่ายเพราะว่าต่อจากนี้ไปก็ จะไม่ได้เห็น อาคารหลังนี้ตลอดไป
ปสี่ปสี่
ที่เป็นถ่ายภาพรวม เป็นที่ระลึกอาคารเพราะต่อจากนี้ไปก็คงจะ ไม่ได้เห็นเนาะบรรยากาศอาคารต่อจากนี้ไป ก็
ตัวเล็กๆอยู่ขอบเอาตัวเอ้ยตัวเล็กๆอยู่กลางตัวโตๆมาอยู่ขอบ
ครูก็จะถ่ายรูป กับ นักเรียนแต่ละชั้นแต่ละชั้น ไว้เป็นที่ระลึกนะครับเพื่อต่อจากนี้ไปก็จะไม่ได้เห็น อาคารเหล่านี้อีก แล้วพอรื้อถอนก็จะ มีโครงการงบประมาณในการ สร้างอาคารหลังใหม่ทดแทนหลังเก่าต่อไป คุณครูกับเด็กนักเรียนทุกชั้นก็จะร่วมกันถ่ายภาพ เอาไว้เป็นอนุสรณ์ไว้ความเพื่อความทรงจำ แต่ ในในในภาพ ครั้งหนึ่งอาคารหลังตรงนี้เคยมีอาคารหลังนี้ทรงอยู่คงอยู่ ก็จะได้เห็นเป็นภาพ ของความทรงจำนะครับ เท่านั้นเอง ตอนนี้คุณครูกำลังจัดระเบียบ จัดเพื่อความเหมาะสม เพราะว่าอย่างที่บอกว่าต่อจากนี้ไปก็จะไม่ได้เห็นบรรยากาศหรืออาคารหลังนี้อีกแล้วก็ คงจะรื้อถอนแล้วก็ปลูกสร้างอาคารหลังใหม่ในลำดับต่อไปก็จะเกิดอาคารหลังสง่างาม ในอนาคตต่อไปนะครับโอเคท่านผู้ชมคงขอเก็บภาพบรรยากาศ ไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อเนาะ
ทุบลงไป
ผิดพลาดประการใดก็เดี๋ยวติดตามในคลิปถัดไปนะครับก็เป็นโดม เป็นโดมซึ่งสร้าง สำเร็จเสร็จสิ้นเมื่อก่อนเป็นลานแล้วก็ เด็กเข้าแถวก็จะ ร้อนหน่อยแต่พอหลังจากที่สร้างโดม ขึ้นมาก็ได้ ให้เด็ก นักเรียนได้อยู่ในร่มทำกิจกรรมทุกอย่างในร่มโดมนี้ ปลอดภัย ในด้าน ฝนฟ้าอากาศเหมือน ด้านความร้อนก็จะไม่มี สำหรับทำกิจการใดๆกิจกรรมทุกอย่างก็จะ ได้อาศัยโดมแห่งนี้เป็นที่ บังความร้อน แล้วก็กันฝนกันแดดได้ พร้อมสรรพท่านผู้ชม ก็เป็นประโยชน์อย่างหนึ่ง นะ ดีไปอย่างหนึ่งได้มีโดม ทำกิจกรรมประกอบกิจกรรมต่างๆ นะครับ ตอนนี้กำลังจัดให้เด็กนักเรียนไป ถ่ายรูป กับอาคารหลังเก่านั้นเป็นที่ระลึกไว้ นะครับ ไปไปถ่ายรูปไป ไปตามไป อืม ไปถ่ายรูปไปเราจะเก็บไว้เป็นที่ระลึก อืม <laughs> บายบายพี่
ตาตามัน
สวัสดีครับ <coughs>